ห้องทำงานดยุคฟาราเดย์ ท่านดยุค กระหม่อมมีเรื่องสำคัญจะกราบทูล ข้ามอบหมายให้เจ้าและประธานวุฒิสภาเป็นคนจัดการทุกเรื่องในตระกูลแล้วนี่ ยังมีอะไรต้องรายงานข้าอีก เกี่ยวกับท่านหญิงแอสทรินขอรับ ท่านหญิงแอสทรินบอกว่าจะไปคฤหาสน์ดยุค และยังบอกว่าจะไปให้ไกลจากที่นี่ ไปให้ไกลจากคฤหาสน์เหรอ ใช่ครับ ไม่รู้ว่าเพราะท่านไม่ได้ไปร่วมพิธีมอบตราประทับตระกูลหรือเปล่า และเมื่อก่อนนางจะขอเข้าพบท่านดยุคมาตลอด แต่พักหลังๆมานี้นางไม่พูดถึงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้านางอยากจะไปก็ให้นางไปเถอะ เออ ไม่รู้ทำไมข้าถึงคิดถึงคำสั่งเสียก่อนตายของคุณหญิงขึ้นมาอีก ตอนนี้หันหลังกลับไปไม่ได้อีกแล้ว แต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ผู้ถือตราประทับตระกูลออกจากคฤหาสน์มาก่อน ข้าต้องการพบนาง ท่านหญิงแอสทริน ท่านดยุคมาขอรับ ท่านดยุค คุณพ่อบ้าน เอ๊ะ ท่านหญิงแอสทรินล่ะ ท่านหญิงแอสทรินไปจากที่นี่แล้วค่ะ ไปแล้ว นางบอกหรือเปล่าว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ท่านหญิงแอสทรินบอกว่ามีเรื่องสำคัญมากต้องทำคงอีกนานกว่าจะกลับมา อีกนาน ท่านดยุค ถ้าเจอนางบอกให้นางมาหาข้าด้วย ค่ะ ท่านดยุค ท่านหญิงแอสทรินบอกว่าจะไปทานมื้อค่ำที่ภัตตาคารพวกเขาเป็นอะไร ทำไมดูเครียดจัง ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว เหมียว คาทาลิเซีย มาแล้วเหรอ ฉันก็มาด้วย และยังมาพร้อมกับข่าวน่าสนใจด้วย ข่าวอะไร เรารู้จักผู้หญิงที่ชื่อแควองใช่ไหม เจ้ารู้จักผู้หญิงที่ชื่อแควองใช่ไหม รู้จักสิ นางเป็นนางเอกของนิยายเรื่องนี้เชียวนะ เหมือนว่านางจะอยากเจอเจ้า เจอฉันแต่ครั้งก่อนฉันปฏิเสธไปงานเลี้ยงน้ำชาแล้วนี่ เจ้าเคยได้ยินชื่อภัตตาคารมองเทสไหม ดูเหมือนนางจะวางกับดักอยู่ที่นั่นเพื่อแกล้งเจ้า ภัตตาคารมองเทนส์เหรอ ฉันเคยได้ยินพวกเขาใช้พูดถึงว่าจะไปลองดูอยู่เหมือนกัน ได้ยินว่าเป็นภัตตาคารระดับสูงเหมือนร้านมิชลินสามดาว ไม่ไปก็ขาดทุนแย่สิ ที่เจ้าบอกว่าแค่วางกับดักไว้เพื่อแกล้งข้าหมายความว่าไง เพราะนางอยากเจอเจ้าไง ดังนั้นจึงใช้เหยื่อล่อเจ้าไปหาเพื่อรอพบเจ้าอยู่ที่นั่น ฉันปฏิเสธที่จะไปงานเลี้ยงน้ำชาและขอโทษแล้วนี่นา ทำไมยังไม่ปล่อยฉันอีกนะ งั้นก็ไปเจอนางแล้วกัน หรอก ข้าไปด้วย ข้าพบว่าสิ่งที่กำลังตามหาอยู่อยู่ที่นั่นพอดี เจ้ากำลังหาอะไรอยู่เหรอ อัญมณีไงล่ะ จริงสิ เจ้าเคยบอกว่าชอบอัญมณีนี่นา บอกแล้วไงว่าข้าจะยกเหมืองอัญมณีให้ แต่เจ้าก็ไม่เอา ที่เจ้าอยากหาเองเพราะเกรงใจที่จะรับของจากข้าใช่ไหม คาทาลิเซียที่น่ารักของข้า เจ้ารออยู่ที่นี่ก่อนนะ เพราะนี่เป็นสงครามที่ไม่มีอาวุธ จึงไม่พาเจ้าไปดีกว่า ได้ยินว่าอาหารที่ภัตตาคารมองเทนส์อร่อยมากเลย อยากกินแล้วสิ แต่ข้าว่านี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีนัก เจ้าห้ามอยู่ห่างข้าเด็ดขาด นี่ เจ้าไม่อยากอยู่ห่างจากข้าแม้แต่วินาทีเดียวเลยเหรอ ฮ่าฮ่า เจ้าเป็นแมวที่น่ารักจริงๆ ทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นด้วย แมวตัวนี้เข้าใจยากจริงๆ ข้าพูดจริงๆนะ ถ้าเจ้าแยกจากข้าอาจจะมีอันตรายก็ได้ รู้แล้วจ้า ถึงเจ้าจะไม่ให้เข้าใกล้ข้าก็จะเกาะติดเจ้าเป็นตุ๊กแกเลยล่ะ แต่ก่อนไปข้าขอแต่งตัวก่อนนะ และต้องบอกแอรอนไว้ด้วย หยุด นี่เหรอภัตตาคารมองเทน คนน้อยจัง เพราะไฮโซไม่ค่อยไปร้านอาหาร ส่วนคนธรรมดาก็ไม่มีเงินจะไปกินที่แพงๆแบบนี้ นี่ก็คือโศกนาฏกรรมของการเลือกที่ผิดพลาดของคน ท่านหญิงแอสทิน ฟาราเดย์เป็นเกียรติมากที่ได้ต้อนรับท่าน โต๊ะของท่านอยู่ทางนี้ เชิญตามกระหม่อมมา กระหม่อมชื่อปีนาร์ดเป็นเชฟของที่นี่ ออเดอร์ของวันนี้เป็นสตูเนื้อน้ำใส main course คือ lobster แห่งนอร์เวย์ ไม่ทราบว่าท่านจะรับไวน์อะไรดีครับ ข้าเอาไวน์ขาวโบกีนี่ของเมืองเซนโต ท่านต้องการไวน์ขาวโบกินี่ ครับ กระหม่อมจะไปยกอาหารมาเสิร์ฟเดี๋ยวนี้ ชอบโบกินี่เหรอ มันเป็นไวน์ที่มีคลาสมาก รสนิยมของเจ้าไม่เลวเลย งั้นแหละ ฉันก็แค่สั่งไวน์ที่ราคาแพงสุดในเมนู ต้องสั่งแพงๆไว้ก่อนจะได้ไม่ผิดพลาด เชิญรับประทานขอรับ อะไรเหรอ เจ้าเชื่อในโชคชะตาไหม ไม่ ข้าไม่เชื่อเรื่องโชคชะตาว่ามีจริง ถ้าอย่างนั้นนี่ก็ไม่ใช่โชคชะตา แต่เป็นฝีมือของใครบางคน เจอแล้ว อัญมณีของต้นไม้โลกที่สามารถถอนสาปให้ข้าได้ เจ้าอยู่คนเดียวก่อนนะ เดี๋ยวข้ากลับมา รีบกลับมาทานอาหาร เดี๋ยวอาหารจะเย็นนะ ถ้ามีอันตรายให้ตะโกนชื่อข้า โถ่เอ้ย รู้แล้วนะ จะไม่เห็นต้องเครียดเลย ไม่มีอะไรหรอก ข้าไปนะ ระวังตัวนะ ว่าแต่เป็นเรื่องอะไรกันเมื่อกี้พอทัน เอาแต่มองไปข้างนอกหน้าต่าง เขาเห็นอะไรงั้นเหรอ นางมาแล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันแฮะ ถึงยังไงนางก็เป็นนางเอกของนิยายเรื่องนี้ เป็นตัวละครหลักของเรื่องเชียวนะ แต่จะว่าไปถึงแม้จะเป็นนางเอก แต่นิยายเรื่องนี้เป็นการเล่าเรื่องของพรรณนาถึงนางโดยบุคคลที่สามต่างหาก ในนิยายแค่ต้องการสื่อว่านางเป็นที่หมายปองของผู้ชายและมีฐานะทางสังคมมาก ถึงแม้ฉันจะเป็นนักอ่านแต่ยังไงก็ไม่เข้าใจนางมากนัก ฉันจำได้ว่าในหนังสือบรรยายว่าความรู้สึกแรกที่ทุกคนได้เห็นแควองคือ ไม่ยอมคน บังเอิญจังเลย ท่านหญิงแอสทินก็อยู่ที่นี่ด้วย ใช่ค่ะ ดีใจจริงๆที่ได้พบท่าน ข้าขอนั่งด้วยคนได้ไหม ถ้านั่งไม่นานมากก็เชิญเถอะ มีข่าวลือว่าท่านเปลี่ยนไป เห็นจะเป็นความจริง หมายความว่าไง เมื่อก่อนเวลาที่เราเจอกัน ท่านจะเข้ามาจูบมือข้าทุกครั้ง และชอบมองข้าด้วยแววตาที่เร่าร้อน งั้นเหรอ ถึงฉันจะไม่ได้เป็นคนทำแต่ก็รู้สึกขายหน้าจริงๆ เหมือนพวกขี้ประจบชัดๆ แต่ว่าตอนนี้ท่านมองข้าเหมือนก้อนหินข้างทางเหมือนอยากให้ข้าออกไปเร็วๆ ฮ่าๆ ไม่ใช่สักหน่อย มีเห็นสวยๆแบบท่านที่ไหนกัน ฉันได้ยินมาว่า ท่านหญิงแอสทินเป็นคนซื้อตลาดอสูร แย่แล้วในนิยายบอกว่าแควองเคยทอดทิ้งอสูร นางต้องไม่ชอบอสูรมั้งแน่ๆ อ๋อใช่ ฉันเป็นคนซื้อตลาดอสูรเอง เพราะท่านชอบอสูรก็เลยซื้อตลาดอสูรเหรอ ถ้าท่านอยากทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นคนดีเหมือนพวกสมาคมสิทธิมนุษยชนอสูร ก็เลยสงสารพวกมัน ฉันขอเตือนว่าให้วางมือเถอะ นี่มันเรื่องอะไรกัน นางจะบอกว่าเป็นห่วงอสูรงั้นเหรอ ไม่เห็นจะตรงตาม character ในนิยายเลย แต่ไม่ว่านางจะหมายถึงอะไร แต่คำพูดของนางก็ทำร้ายความรู้สึกทาสแมวอย่างฉันเข้าแล้ว ไม่ใช่ ฉันก็แค่ชอบพวกมันเฉยๆ ไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่น การที่ท่านคิดว่าข้าทำดีกับอสูรเพราะหวังผลทำให้ข้ารู้สึกแย่มากๆ ที่ท่านต้องการพบข้าก็เพราะอยากถามเรื่องพวกนี้เหรอ ข้าได้ยินมาว่า ท่านหญิงแควองไม่ชอบอสูร สำหรับข้าแล้ว ข้าไม่ได้รังเกียจอสูรแต่ก็ไม่ได้ชอบ ข้าได้ยินมาว่าท่านกำลังเลี้ยงอสูรแมว ทำไมต้องเป็นอสูรแมวด้วย ก็เพราะชอบไง พวกมันน่ารักมาก งั้นท่านก็ชอบอสูรหมาด้วยสินะ พวกมันก็น่ารักเหมือนกัน ก็ชอบนะ น้องหมาทั้งน่ารักทั้งสวย เกิดอะไรขึ้น ทำไมพูดวนเวียนเรื่องอสูรเนี่ย แต่ถ้าเป็นหมาพันธุ์ใหญ่ ท่านคิดว่ายังไง ฮะ เพราะใครๆต่างก็คิดว่าหมาพันธุ์ใหญ่เป็นหมาโง่ ทำไมพูดแบบนี้ การตัดสินด้วยขนาดต่างหากที่เรียกว่าโง่ หมาพันธุ์ใหญ่ฉลาดที่สุดเลย อย่างนั้นเหรอ <laughs> เอ๊ะ ไม่ได้จะดีใจเกินไปไม่ได้ เวทมนต์ของข้าใกล้จะเสื่อมแล้ว นางพูดจริง ข้าจำสีหน้าแบบนั้นได้ นั่นเป็นสีหน้าของเจ้าของตอนที่นางเล่นกับข้าเมื่อตอนข้ายังเป็นเด็ก ตั้งแต่เจ้าของของข้าเสียชีวิต ข้าก็ได้ปกปิดร่างอสูรหมาของตัวเอง ข้าใช้เวทมนต์ของตัวเองควบคุมจิตใจมนุษย์และเข้าสู่สังคม แต่ทุกอย่างนี้ล้วนเป็นการโกหกไม่ได้มีความหมายใดๆ เพราะไม่มีคนชอบอสูรหมาพันธุ์ใหญ่แบบข้าอีกแล้ว แต่ตอนนี้มีท่านคนหนึ่ง ท่านหญิงแควอง ท่านหญิงแอสทิน ทำไมท่านถึงไม่มาร่วมงานเลี้ยงน้ำชาล่ะ ถ้าท่านคิดว่าคนเยอะทำให้รู้สึกกดดัน ถ้างั้นเราก็มาเล่นบอลกันแค่สองคน ไม่ใช่ไม่ใช่ เราก็มาดื่มชากันแค่สองคน ถึงแม้จะไม่รู้ว่าท่านอยากพบข้าทำไม แต่ไหนๆก็มาแล้ว ข้าขอพูดชัดๆต่อหน้าท่านอีกครั้งแล้วกัน เมื่อก่อนข้ามักจะก่อแกะและเลียนแบบท่าน จนสร้างปัญหาให้ท่านมากมาย ข้าขอโทษจริงๆ ต่อไปนี้ข้าจะออกจากแวดวงสังคม จะไม่มาพบท่านอีก ออกจากแวดวงสังคมไม่พบข้าอีก ท่านไม่ไปได้ไหม อะไรนะ ท่านไปไม่ได้ ท่านเคยเห็นหมาตัวไหนทำลูกบอลหายไหม หมา ลูกบอล หมายความว่าไง นางเป็นหมาและฉันเป็นลูกบอลเหรอ ทำไมนางถึงมีสีหน้าเสียใจขนาดนั้น ปกติเป็นคนพูดจามีมารยาทแต่ทำไมถึงใช้คำเปรียบเปรยแบบนี้ แควองเป็นอะไรไป แอสทินไม่ใช่สิ่งประดับของเจ้า นางเป็นคน เมื่อไหร่ที่นางต้องการจะจากไปแสดงว่านางมีเหตุผล เจ้าคืออสูรแมวตัวนั้นมาอย่างเงียบเชียบไร้กาจมาก อย่าหาว่าข้าไม่เตือนไปซะ ทำไมพวกเขาเกลียดกันขนาดนี้ ราวกับเป็นศัตรูหัวใจ หึท่านหญิงแอสทิน ไว้เจอกันใหม่นะ อืม ได้ เจอกันคราวหน้าต้องอนุญาตให้ข้าเรียกท่านว่าที่รักนะ ลาก่อน คราวหน้า ก่อนที่วันนั้นจะมาถึงฉันคงย้ายไปคฤหาสน์อื่น เพื่อหลบหน้าเธอแล้วล่ะ เมื่อกี้เจ้าไปไหนมา เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ไม่มีอะไร เจ้าว่าแค่ว่างปกติดีใช่ไหม อนาคตของข้าคงไม่เป็นอะไรหรอกเนาะ ไม่ต้องกังวล ดูเหมือนผู้หญิงคนนั้นจะไม่มีเจตนาร้ายต่อเจ้า ได้ยินเจ้าพูดแบบนี้ข้าก็สบายใจ แอสทิน สิ่งใดสำคัญที่สุดสำหรับเจ้า สิ่งที่สำคัญที่สุดประเภทไหนล่ะ ก็อย่างสิ่งสำคัญที่สามารถส่งความรู้สึกถึงกันและกันได้ แบบนี้ เงินมั้ง เงินไม่ได้ มนุษย์ไม่สามารถส่งความรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ แต่ว่าข้าส่งความรู้สึกถึงเงินได้นะ ข้ารักมันมาก ไม่ได้ งั้นก็คงเป็นแมว ฉันชอบแมวที่สุด แมวเหรอ แต่มนุษย์จะส่งความรู้สึกถึงอสูรที่ไร้ค่าได้ยังไง ใช่แล้ว เป็นเจ้าแมวน้อย แต่เจ้าเป็นเพื่อนของข้า เจ้าสำคัญมากสำหรับข้านะ เพื่อน ฉันเข้าใจรอยยิ้มแบบนั้นของเขาดี มันเป็นคำเตือนก่อนที่จะเย้ยหยัน ลงมือก่อนได้เปรียบ เจ้ากำลังจะพูดว่ามนุษย์ไร้ค่า บลาบลาบลาใช่ไหม ไม่ แอสทริน สำหรับข้าแล้ว เจ้าได้กลายเป็นคนที่สำคัญแล้ว